โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iTon Graphic เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไอต้นก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน TikTok นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่จำรหัสผ่าน TikTok ไม่ได้นะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป TikTok นะครับ จากนั้นกดเข้ามาที่โปรไฟล์มุมล่างขวามือนะครับ จากนั้นกดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือนะครับ เสร็จแล้วกดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นกดไปที่จัดการบัญชีนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเบอร์โทรศัพท์ อีเมล แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามากดที่รหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็อีเมลนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ เพื่อรับรหัสยืนยันจาก TikTok นะครับ ในคลิปนี้ผมมีแค่อีเมลนะครับ ไม่ได้เชื่อมเบอร์โทรด้วย เขาจะส่งรหัสยืนยันมาที่ Gmail นะครับ ให้เราใส่รหัสยืนยันที่เขาส่งมา มายืนยันตรงนี้นะครับ เป็นรหัสยืนยันหกหลักนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ พอใส่เสร็จก็จะเข้ามาในหน้านี้ จากนั้นนะครับเราก็สร้างรหัสผ่านใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับ รหัสผ่านนะครับก็จะมีตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ตัวเลขตามด้วยตัวอักษรพิเศษนะครับอ่าประมาณนี้นะครับผม พอเราใส่ครบแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ ถ้าหากว่าในสองหัวข้อนี้ขึ้นหมายติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ ก็หมายความว่ารหัสผ่านใช้ได้นะครับ จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผม เท่านี้เราก็เปลี่ยนรหัสผ่าน TikTok ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนรหัสผ่าน TikTok ก็ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ไอ้ต้นด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ